สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวทาง YouTube สุขุสุขคนนะคะเนาะ <laughs> ก่อนอื่นเลยอันก็ต้องขอบคุณหลายๆผู้ที่เขามาติดตามแล้วก็รับชมสุขุสุขคนเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้อันก็อยู่บ้านเนาะค่ะอยู่สวิตเซอร์แลนด์เนาะค่ะเนาะ อันเพิ่งมาไอ้ฮอดได้ มือสองมือเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันขอโทษค่ะพอดีไอ้ ขากล่องอันนั้นนะคะ ขากล่องอันน่ะมันหามันเสียเนาะค่ะพอดีมื้อนั้น อันมาฮอดแล้วพ่อใหญ่นิกเพิ่นยืมไปเนาะค่ะเพิ่นยืมไปเฮ็ดวิดีโอเพิ่นบัดทีนี้ <laughs> อัน อันนั้นบัดพอลบมาแล้วเพิ่นลืมเอาขากล่องมาเนาะค่ะเพราะว่าไปหาอีกเทื่อแล้วมันบ่เห็นแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันก็เลยจะให้เพิ่นอยู่ <laughs> ว่าให้เพิ่นไปซื้อขากล่องให้ใหม่เนาะค่ะเนาะ ขาตั้งกล้องเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันก็เลยต้องใส่มือถือเอาเนาะค่ะเนาะ <laughs> มื้อนี้อันก็อยู่บ้านเนาะค่ะแต่แต่ว่าพี่น้องเอ้ยอันสิเว้าให้ฟังเนาะค่ะ อัน แท้จริงนะตอนนี้มันสิเป็นหน้าร้อนอยู่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนาะค่ะเนาะ summer เนาะค่ะพี่น้องเนาะแต่ว่า <laughs> เมื่อวานนี่ฝนตกฝนตกแล้วก็ อิหยังก็ลูกเห็บอะลูกบักใหญ่หนึ่งตกปึงปังปึงปังเนาะค่ะพี่น้องเนาะอันอันก็ถ่ายไว้อยู่น้อยๆเนาะค่ะเดี๋ยวอันสิเอาเข้ามาให้เบิ่งในวิดีโอนำเนาะค่ะพี่น้องก็คือว่าอันสิเว้าให้ฟังเนาะค่ะว่า ประเทศสวิตเซอร์แลนด์คืออากาศเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาเนาะค่ะเนาะ มื้อหนึ่งมีอยู่ สาม สามฤดูก็ว่าได้เนาะค่ะแดดออกฝนตก อ่าหิมะตกแบบนี้เนาะค่ะเนาะ แล้วแต่เนาะค่ะ <laughs> อันนั้นข้างนอกก็คือกันเนาะค่ะพี่น้อง อากาศบ่ดีเลยเนาะค่ะคือฝนสิตกนี่ครึมๆเนาะค่ะ ก็ นี่แหละค่ะก็เลยอยู่บ้านเนาะค่ะไปไสมาไสบ่ได้เนาะค่ะเพราะว่า อีกอย่างอันก็ พักผ่อนแหน่น้อยๆเนาะค่ะช่วงนี้เนาะกำลังเดินทางมาฮอดเนาะค่ะพี่น้อง พี่น้องเอ้ย อันใจเมืองพ่อใหญ่นิกอยู่บ้าน อันว่า อันฝากเพิ่นว่า พ่อใหญ่นิกเจ้าอย่าลืมรดน้ำต้นไม้ให้ข้อยเด้อ อันสิพาไปเบิ่งว่าพ่อใหญ่นิกเลารดน้ำต้นไม้ให้จั่งใดเนาะค่ะเนาะ คือว่าฝากต้นไม้ไว้กับพ่อใหญ่นิกเนาะค่ะเดี๋ยวมาเบิ่งนะคะแต่ก็ยังดีอยู่แล้วก็เลาก็บ่ปล่อยถิ้มเนาะค่ะเลาก็ยังดูแลให้อยู่เนาะค่ะเนาะ เบิ่งพี่น้อง ค่ะเบิ่ง ดับแรกเลย ต้นอันนี้หอยอโลฮา ต้นหว่านหางจระเข้เนาะค่ะ เบิ่ง แต่ว่าอันต้องเปลี่ยนกระถางใหม่เนาะค่ะเทิงหักเนาะค่ะ เดี๋ยวพอดีแล้วเดี๋ยวอันจะเอาไปไว้ถ้าอันนั้นเฮ็ด เฮ็ดอันนั้นเจลทาหน้าเนาะค่ะ คือว่าอันซื้อมาอิตาลี เนาะค่ะ อันต้องซื้อกระถางมาเปลี่ยนใหม่เนาะค่ะพี่น้องเบิ่งพ่อใหญ่นี่เพิ่นรดรดน้ำให้ เอาจ้ะ <laughs> รดคักรดแน่เนาะค่ะ คือว่าอันแต่ว่าก็ต้องซื้อกระถางมาเปลี่ยนใหม่เนาะค่ะเพราะว่ามันเริ่มใหญ่แล้วเนาะค่ะเดี๋ยวอันสิซื้อกระถางมาเปลี่ยนใหม่ อันนี้ก็คือว่าหักออกแล้วเนาะค่ะเนาะก็สร้างมัน แต่ก็ยังดีอยู่มันบ่ตายเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มึงแน่ โอ้ย ต้นไม้เนาะ ต้นไม้อัน ปกติ อันบ่ค่อยได้ปลูกหยังหลายดอกค่ะเพราะว่า เวลาปลูกแล้วมันสิ ตายหมดเพราะว่าบ่ค่อยได้อยู่บ้านกันเนาะค่ะเนาะ ส่วนมากก็สิ ไปหันไปนี่กันดูนี่อันสิพาเมืองทางนี้นำ ให้ พ่อใหญ่นี่โหดโหดน้ำ ต้นไม้ นี่ เมืองค่ะพี่น้อง อันเพิ่งมาเช็คมื้อนี้ละอันกำลังว่าง เอาเจ้าว่าเต็มกระถางนี่นี่ น้ำ คือว่าเราสิ <laughs> หดสองอาทิตย์เทื่อหนึ่งใส่ให้มันเต็มเลยก็บ่ว่าก็จั่งใดก็บ่รู้คือกันนะคะ แต่ก็สร้างแต่ก็บ่บ่เป็นหยังดอกจักจักหน่อยค่ะอันสิเทออกนะคะอันกำลังมาสำรวจต้นไม้มื้อนี้เนาะค่ะ เบิ่งแหน่ ต้นไม้อัน แต่ดอกก็ยังอยู่เนาะค่ะ เริ่ม เบิ่งแล้วใส่น้ำพ่อใหญ่นิกรดน้ำต้นไม้ ให้เมีย อันนี้ก็เริ่มตายแล้ว เอ้ย <laughs> มันสิบ่ได้บ่ได้ปลูกต้นไม้หลายเนาะค่ะเพราะว่า เราบ่ค่อยได้อยู่บ้านเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็คือว่า บางเทื่อปลูกไว้แล้วก็ตายก็มีไปเป็นเดือนก็บ่ได้บ่มีคนอยู่บ้านเนาะค่ะ ก็เลยบ่ค่อยได้ปลูกไว้หลายเนาะ เบิ่งพี่น้องอันสิพาเบิ่งชมบรรยากาศข้างนอก ครึ้มๆเนาะค่ะพี่น้อง ฝนสิตก เบิ่งติล่ะ เมื่อวานนี่เต็มหน้าต่างอันนั้นอันฝนตกแล้วก็ลูกเห็บเนาะปึ้งปังปึ้งปังปึ้งปังเนาะค่ะเนาะโอ้ย จั่งแม่นหน้าร้อนเนาะ นี่แหละค่ะประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนาะค่ะอากาศเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ โอ้ยพี่น้อง หน้าร้อนสวิตเซอร์แลนด์เด้อค่ะพี่น้องเด้อ เมืองติล่ะบักเห็บ คุณทั้งล่างขาวจนพูนล่ะพี่น้องเอ้ย ลูกบักใหญ่อีกต่างหาก เมื่อกี้พ่อใหญ่นิกกำลังขับรถออกไปธุระข้างนอก โอ้ยพ่อใหญ่นิกเจ้า ไปบ่ถึงเวลาเนาะค่ะ เมืองติล่ะพี่น้องเอ้ยบักเห็บ ฝุ่นทั้งล่างเริ่มขาวจนพูนแล้วค่ะ เมืองเมืองเมือง นี่ล่ะค่ะพี่น้องอากาศประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เจ้าเมืองที่ว่าขนาดหน้าร้อนมันก็ยังเป็นจั่งซี้เนาะค่ะ อืม เดี๋ยวจักหน่อยก็ตกลงมาอีก เบิ่งติล่ะ ลูกบักเห็บ ลูกบักใหญ่หนึ่ง พ่อใหญ่นิกแฮ่งออกไปธุระข้างนอก พู้นพี่น้อง ในอันนั้น การ์เด้นข้างล่างเนาะค่ะ เบิ่งสิให้ อุ้ย โอ้ย อันว่าสิเปิดให้เบิ่งข้างล่าง เปิดดอกมันอันนั้น พู้นข้างล่างพู้นขาวแล้วค่ะ ในสวนข้างล่าง ในสวนข้างล่างขาวแล้วค่ะพี่น้อง เบิ่งติล่ะ ลูกบักใหญ่หนึ่งพี่น้องเอ้ย มันสมควรอยู่บ่นี่ หน้าร้อนแทนที่เราสิได้ไปหาเที่ยวไป อาบแดดอาบหยังเท่านั้นตั่ว อันนี้ก็ยังสิมาฝนตกลูกเห็บตกอีกเนาะค่ะเนาะ